ตำรวจทางหลวงศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี ขอตรวจค้นรถยนต์ฟอร์ดเรนเจอร์ ทะเบียนจังหวัดพิจิตรสีขาว หลังสายรายงานว่าลักลอบขนลิงแสมจำนวนมากไปยังชายแดนไทยกัมพูชา เมื่อเจ้าหน้าที่ให้เปิดแคปด้านหลัง พบกล่องพลาสติกเจาะรูทั้งหมด ห้า กล่อง ภายในกล่องมีลิง ถูกมัดอยู่ในถุงตาข่าย นับรวมแล้วได้ สามสิบสาม ตัว และมีซากลิงอีกหนึ่งตัว นอกจากนี้ยังมีท่อเป่ายาสลบ หลอดยาสลบ และเข็มฉีดยาจำนวนกว่า หนึ่งร้อย เข็ม ที่บรรจุยาสลบเตรียมไว้เป่าจับลิงแสม นายชุมพรชาวจังหวัดพิจิตรและภรรยาชาวกัมพูชาอ้างว่าทำมาแล้วสองครั้ง ลิงที่เห็นจับมาจากข้างทางในพื้นที่จังหวัดราชบุรี โดยใช้ลูกดอกยาสลบเป่าใส่ลิง แล้วจับขึ้นรถมา เพื่อนำไปขายต่อให้พ่อค้าที่จังหวัดสระแก้ว ลิงตัวโตได้ตัวละ สองพัน บาท ตัวเล็กตัวละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท แต่ไม่รู้ว่าคนซื้อเอาไปทำอะไร ส่วนอุปกรณ์ในการจับลิง นายทุนจัดหามาให้ แต่ไม่รู้จักชื่อ และไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน ที่ต้องทำแบบนี้ เพราะอ้างว่าทำนาแล้วผลผลิตไม่ดี รายได้ไม่พอกิน เบื้องต้นนายชุมพรและภรรยาถูกแจ้งข้อหารวมกันล่าสัตว์ป่าสงวนหรือสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาต ก่อนจะขยายผลถึงตัวการใหญ่เพื่อติดตามจับกุมมาดำเนินคดีต่อไป